วันนี้จะพาพ่อตาไปเที่ยวหาเมียครับ ก็เป็นคำท้าของแม่ยายครับ บอกว่าถ้าหาเมียได้เนี่ย ไปเลยว่าอย่างนั้น ก็จะพาพ่อตาครับไปหาเมีย เพราะว่าวันนี้จะพาไปเที่ยว เมียนี่ก็คือตัวเองนั่นแหละ กอดตัวเองให้ได้ ถ้ากอดตัวเองได้นะ นั่นคือความสุขครับ พาเขาไปหาความสุขของตัวเองครับ พ่อใหญ่หวานเกาะดีๆ เบิ่งเน้อเน้อ ลงมาเสร็จครับ จะปิดหน้าครับ โอ้ พามาเที่ยวเขาปิดหน้าเลย อยากพาพ่อตามาเที่ยวครับ มาร้านกาแฟ อันนี้คือร้านกาแฟโบราณแห่งอนาคต
ไม่ได้ร้านกาแฟครับ เราไม่ได้ขายกาแฟ
นะฮะ
เราขายกาแฟสกัดเย็น ถ้าอยากจะกินกาแฟต้องซื้อเมล็ดกาแฟจากชาวไร่ก่อน
ต้องซื้อกาแฟจากอาตะมาก่อน
แล้วเราจะชงให้อย่างที่ชอบ
เอาสามแก้วเลยครับ
เอาโบราณสามแก้วเลย
อยากรู้ครับว่ากาแฟในโตเป็นยังไง เม็ดกาแฟนี่ก็มาจากชาวไร่ชาวดอยครับ กาแฟอะไรนะ
กาแฟสกัด
สกัดเย็น อุ๊ย เข้าไปดูข้างในได้ไหมครับ ได้ใช่ไหมครับ อันนี้พามาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูร้านกาแฟที่เขาทำเนี่ย สกัดเย็นทำยังไง ก็เดี๋ยวพามาดูครับ ก็นี่ นี่ ขออนุญาตนะครับ นี่ไปแล้วหนึ่งแก้วครับ อันนี้คือ
โบราณในโต
อ๋อ กาแฟในโต ปั๊บ โอ้โห ปั๊บ
จะใช้ความเย็นนะ
อันนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห อันนี้คือกาแฟแห่งอนาคต เอาอีกแก้วหนึ่งครับ ตาหวานมารับกาแฟไปเลยครับ นั่งเลย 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 อัตราเซอร์วิสหน่อย เออ คนลุ่มมาอยู่ดอย
ครับ ครับ
เอา
กินเลยนะ
เอา ลองดู
ยกเลย ยกเลยครับ
สดเลยนะ
สดเลย
สดดิ
ไม่เคยกิน
ปึ๊บปึ๊บ
กาแฟมั้ง
กาแฟในโตเป็นยังไง
เคยกิน
ตึ๊บ แบบร้อน ตึ๊บ เฮ้ย เป็นไหน เป็นไหน
เออ
เย็นดีอยู่
เย็นดีอยู่
เย็นดี
เย็นดีมันวะ รสชาติเป็นไงบ่อยฟังแน่
ขม
ขม โอ้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะได้ชิมครับว่ากาแฟในโตเป็นยังไง ปึ๊บ
แต่ที่นี่เราจะไม่ใส่น้ำตาลครับ
ปั๊บ พนักงานนี่จะมีแมสปิดหน้าครับ ป้องกัน แต่ไอเราที่ละลาบละล้วงมานี่ไม่มีแมสป้องกันครับ เดี๋ยวเราจะไปชิมข้างนอกดูว่ารสชาติของกาแฟในโตเนี่ยเป็นยังไง
จริงๆแล้วที่นี่เรียกว่าสวนเศษคิดครับ เราใช้เศษต่างๆเนี่ยมาพยายามทำให้โลกนี้เปลี่ยนไปในทางที่ดี เรื่องมันยาว เราก็ใช้เศษกาแฟนี่แหละ จากอะไรที่คนอื่นจะคิดว่าไม่ดี เพราะเขาใช้วิธีปรุงแบบเดิมๆ เราเอาวิธีใหม่ๆมาทำ ก็เลยออกมารสชาติที่ไม่มีกรด ลื่น ดีต่อสุขภาพ ดีต่อนักกีฬา
ผมบอกได้เลยนะครับว่าอันนี้เป็นการชิมกาแฟครั้งแรกที่เป็นกาแฟไนโตนะครับ ก็ ไม่คิดไม่ฝันว่าในประเทศไทยจะได้ชิมกาแฟรสชาติแบบนี้ครับ รสชาติกาแฟแบบนี้นะครับ มีเฉพาะในญี่ปุ่นเท่านั้นที่เขามีแนวคิดแบบนี้ แล้วทำไมถึงเอาแนวคิดแบบพวกญี่ปุ่นพวกอะไรนี่มาใช้ในประเทศไทย
จริงๆอเมริกาก็มียุโรปก็มี ตอนนี้ Starbucks ก็เอามาเมืองไทยแล้ว แต่บังเอิญผมมาก่อน Starbucks ในเมืองไทย
ถ้าอยากมาชิมครับอยู่ที่สามแยกปางริมกรเนี่ยครับสามแยกที่จะขึ้นไปน้ำตกขุนกรเนี่ย
เราอยู่ข้างๆวัดปางสนุก
วัดปางสนุกครับ มาเที่ยวเชียงรายต้องแวะมาที่นี่ครับ อันนี้มาแบบไม่ได้นัดหมายนะ ลงมาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ว่าจะพาพ่อตาไปเที่ยวแต่ละจุดแต่ละจุด อันนี้คือจุดแรกนะครับ เมื่อคุณขึ้นมาคุณต้องมาชิมครับ ก่อนที่จะขึ้นดอยปางขอนก่อนที่ขึ้นดอยช้าง ต้องมาชิมรสชาติกาแฟแบบนี้ครับ การันตีโดยผมปูคนเบิกทางนี่แหละ ถ้าไม่อร่อยจริงนะ บอกได้เลยว่าคุณไม่ต้องกินกาแฟที่ไหนแล้ว อันนี้คือรสชาติกาแฟที่บอกได้เลยว่าผ่านจริง ๆ ครับ รสชาติมัน
นุ่มไหมแปลกไหม
มันแปลกมันมีกลิ่นของ เหมือนจะมีโซดา สำหรับนี่ครับ เมื่อทานกาแฟเสร็จ เขาจะมีอะไรนะ
คัมบูชาครับ
คัมบูชา อันนี้คือคัมบูชานะครับเอา พระยาบาลเดี๋ยวลองซิมเบิ้งครับคัมบูชาเอาลองซิมเบิ้งนางลงนางลงดีๆ เออ นาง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 เออนี่ละ นี่ละ พามาเที่ยวเบิ้งเป็นยังไงสิลองชิมกัมพูชาดูเป็นยังไง
หวาน
ฮะ
หวาน
หวาน เป็นไงหวาน
หวานเย็นดี
โอ้ลองทุกอย่างเลย
นี่แหละครับ พอ มากินกาแฟที่นี่แล้วเนี่ย คุณจะได้ชิม แต่ละรสชาติครับกัมพูชาเนี่ยมันเป็นรสชาติแบบไหนชิมดู ซ่าซ่า ร่างกายจะสดชื่นครับ
ดีต่อลำไส้ มีแลคโตบาซิลลัส
มันคล้ายนมเปรี้ยวปะ
คล้ายๆ ครับ มันดีต่อสุขภาพ เป็นมีแบคทีเรียที่ดี
ความรู้ที่นี่ยังมีอีกหลายช่วงตอนครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูครับว่าความรู้ของสวนที่นี่เป็นยังไง ก็คือพามาเห็นแล้วเนาะ พามารู้แล้ว เราต้องต่อเนื่องครับ เดี๋ยวจะไปเที่ยวสถานที่อื่นต่อ เอาตรงนี้ให้รู้ว่าที่นี่อยู่ตรงไหนครับ
ที่นี่อยู่ข้างๆ วัดปางสนุกครับ อยู่ตำบลแม่กรณ์ อำเภอเมืองเชียงรายครับ
พอดื่มกาแฟเสร็จครับ ก็จะพาขึ้นไปนอนบนดอยครับ เปลี่ยนบรรยากาศการอยู่อาศัยครับ เพื่อจะให้พ่อใหญ่หวันเนี่ยจะได้รู้ครับว่าบรรยากาศความหนาวเย็นของประเทศไทยเนี่ยไม่แตกต่างจากต่างประเทศเลย พาไปยังพื้นที่ของเราครับ ปางขอนเด้อ
เป็นนำมือเนาะ เนาะ ครับ อันตึงอ่อนเนาะ ครับ
ม่วนบ่ก่อ
เออ ก็พอฟังอยู่
เออ
ใครกูอยู่เม็ดเนี่ย
<laughs>
มันก็เขาแก้ ไปเรื่อยๆแก้กลุ่มแก้สบายสบายในหัวใจในนอกสร้างเรา ก็ คนดีเป็นมันก็พอฟังแล้วลูกเอ้ย
นี่แหละครับ พาเข้ามาปลดปล่อยตัวเอง พามากอดตัวเอง แล้วก็ มีความรักกับตัวเองครับเขาเริ่มรู้สึกว่ามีความรักกับตัวเองได้กอดตัวเองแล้วครับ นี่ เห็นไหมพาเขามาหาเมียน้อย เมียน้อยก็คือตัวเขาเองนั่นแหละ ให้กอดตัวเอง อย่าไปคิดว่าจะได้กอดเมียตลอดไปมันวะ
ง่ายข้างมันนะ <laughs> มันก็ บ่ว่าจะเนี่ยเดียวแล้วมันก็ ไปคุยอ้ายเพิ่นนะ มันเข้ามามันเป็นไปเพิ่นนะ
โอ้โห ข้าวสุกแล้ว
นี่คือสุกแล้วเหรอ
เดี๋ยวดังฟีดสัก
ยังอีกวีดหนึงอยู่
อีก3 ทีพี่
อีกวีดหนึง
เออ
ตกใจ
ระเบิดนะ
รถไฟขบวนสุดท้าย
เป็นประเพณีคนอีสานครับ เวลาพาพ่อตาไปเที่ยวนี่ก็ หาข้าวหาน้ำให้พ่อเฒ่ากินครับ มาได้กินข้าวได้มาฟังเพลงแล้วก็ให้กินข้าวครับ
เอากัน
ครับ พอกินก่อนเลยครับ
มีอย่างแน่ล่ะ
นี่เหรอ
เนี่ยนะ มีลาบช้าง ปิ้งม้าว่าซั่นว่า ลาบอีแขว่าซั่น <laughs> เลือกกินเลย <laughs> เนี่ย อันนี้ลาบอีแขนี่
ลาบอีแข
เอาเบิ่งเป็นไงลาบอีแขแซ่บวะ
เบิดนะ
เอา ครับ ได้ฟังเพลงได้กินข้าว มีแห้งบ่เอาถามอีหลีพาขึ้นมากอดเจ้าของเองมาหาเมียเมียใหม่นี่
ไม่แห้งเนาะ มันได้อีนี้แห้งนี้ไหม
โอ้ก็ยังบ่ทันได้ติเดี๋ยวนี้ โอ้ยแปลว่ายังค้นพบตัวเองยังไม่เจอ
กินข้าวน้ำกินข้าว
กินข้าวน้ำก็คือได้รักได้กอดตัวเอง เหมือนกับเรา ได้ให้ความรักกับตัวเองอะครับ ถ้าเราได้ให้ความรักกับตัวเองแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเรามีความสุข บางครั้งเนี่ยเราอาจจะให้ความรักกับภรรยาให้กับลูก ให้กับคนรอบข้าง ผมก็เลยมาบอกแกบอกว่าลองเอาความรักเนี่ยให้กับตัวเองบ้าง แล้วเราจะรู้สึกว่า เราไม่ต้องแคร์ใครมาก แคร์ตัวเองแล้วคุณจะมีความสุข ฮู้บ่คำว่าแคร์เจ้าของเนี่ยแปลว่าหยัง
ก็ แพ้ก็บ่ต้องห่วงอิหยังเลย
ว้า ถูกต้องไหมครับ เออเอากินข้าวแซ่บๆโอ้ยกินข้าวแซ่บๆเด้อ เออเอา
เป็นตัวอยู่มันก็เป็นตัวอยู่เนาะ
เนี่ยแล้วทุกที่จะมีเหล้าของเป็นของตัวเองใช่ไหมครับ
มันแล้วแต่ผู้เฮ็ด มันแล้วแต่ผู้อยู่หั่นล่ะ
แต่นี่มันถูกกรมสรรพสามวยมันจัดการหมดเลย ใช่ไหม
คักแล้วเนาะเฮียนเมียน้อย
ครับผม มันไม่เป็นมิตรเลยครับมันทำให้ม้วยหมดนะฮะ ครับ
มาก็จะ ต้มกาแฟกินครับก็ เดี๋ยวต้มกาแฟให้กินก่อนเด้อเดี๋ยวเข้ามาคุยกันพาไปดูสวน สำหรับผู้ใหญ่หวันเดี๋ยวจะพาไปชมให้สุดๆครับว่า สวนนี้เนี่ย มีอะไรที่อยากจะให้ เพื่อนๆได้ดูด้วย รอครับ แป๊บหนึ่งได้กินแน่
กาแฟแย่กาแฟบ่ได้ปรุงหยัง บ่ได้ใส่หยังน้ำตาลเลย
อ่ะให้ซิมก่อนครับไปนั่งกินบัดตอนนี้ เป็นไหนรสชาติกาแฟ ไปนั่งผุด เจ้าของสวนปรุงให้ชิมเองครับว่ารสชาติกาแฟ ที่หอมกรุ่นจากสวน ถ้าคุณมาเนี่ยคุณก็จะได้ชิมรสชาติกาแฟที่หอมกรุ่นจากสวน อย่างนี้แหละครับ
เข้มข้น
เอาเลย
เดี๋ยวหมด
พาผู้เฒ่ามาสัมผัสบรรยากาศ หนาว เมื่อคืนเป็นยังไง
พออยู่บ่หนาวแห้งดอก
เมื่อเช้านี่เป็นยังไง
ธรรมดา
เห็นขี้ฟ้าตำหนาเป็นยังไงเงืดอยู่
โอ้ยบ่ว่าแล้วเนาะผมจำตาทุกๆเนี่ย
ขี้ฟ้าตำหนาลุยๆว่าซั่นว่า ครั้งแรกในชีวิตครับของผู้เฒ่าที่พามาเบิง ในบรรยากาศแบบนี้นี่ล่ะ
โอ้ยผมแหละ
ผมเจ็บปาก ขอ เลยแหละ อันนี้แหละพามาเลาะมาเที่ยวมาเล่นตามวิถีชีวิตของผู้เฒ่าครับ ยังมีลมหายใจ ยังมีกำลังให้พาไปครับ เมื่อเขาหมดกำลังแล้วจะบอกว่าโอ้ยอยากพาไปนู่นพาไปนี่ ไม่มีปัญญาที่จะไปได้หรอกครับ เพราะว่าเขาไม่มีกำลังที่จะก้าวเดินครับ นี่แหละ คือพาไปเถอะ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ที่บ้าน อย่ารอว่าตายไปแล้วเคาะข้างกะโหลงว่า โอ้ยบ่ได้พาไปนั่นบ่ได้พาไปนี่นะโอ้ยเสียดายเนาะนะมี5 บาทก็ไป5 บาทครับ มี10 บาทก็ไป10 บาท อย่าคิดว่าต้องมีเงินเป็นหมื่นเป็นล้าน ถึงจะพาไปครับ เนาะ
ไปที่
ไปย่างบัดตอนนี้สำหรับเพื่อนอยากได้ชุดกาแฟครับ เราก็มีชุดกาแฟให้นะ อันนี้ชุดกาแฟ 799 บาท ก็ใครอยากได้ก็สั่งมาได้เลยเด้อก็ไปถึงบ้านก็ใช้ได้เลย พาไปดูสวนครับว่า สวนกาแฟอาตะโดยพาพ่อใหญ่หวันมาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็ไม่ต้องขุดเยอะมาย่างย่างสวนอาตะมีอะไรบ้าง ก็มีกาแฟคนเบิกทางแล้วครับหนึ่งแบรนด์ที่อยู่ตรงนี้อันนี้ก็พามาเลาะดู
ติดตีนหน่อย
ฮะ
เบิ่งห้องน้ำ
เออห้องน้ำไปเบิ้งห้องน้ำไปเอาพามาชมห้องน้ำก่อน เปิดเข้าไปพอมาถึงครับปึ๊บเปิดเข้าไปในห้องน้ำปึ๊บเข้าไปเบิ้งนี่ห้องน้ำ
ครับ
นั่งได้เยอะบ่นี่ชมวิว้พูน้
ได ได ได้ได้
นี่ห้องน้ำชมวิวนั่งขี่ไปน้ำเบิ้งวิวไปน้ำอันนี้คักวะห้องน้ำสะอาดครับสุภาพสตรีนี่ไม่ต้องห่วงครับมาได้เลย ก็หลังจาก
กินได้ไหมมา
ปลดล็อกทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็เชิญชวนเพื่อนๆนะครับ รับเพียง 40 ท่านเท่านั้น
ไม่มันไม่มัน
ก็ 20 เต็นท์ครับ แค่นั้นพอ เดี๋ยวปลดล็อกเสร็จแล้วก็มาเจอกันที่นี่ 40 คนพอ เกินนั้น <laughs> ไม่ไหว20 เต็นท์ครับ นี่ลงมาที่ร่องสวนปั๊บก็จะเป็นแนวนี้แหละครับ บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์สำหรับเพื่อนๆที่จะมาครับ อันนี้ก็จะได้อยู่ประมาณสัก 20 เต็นท์ได้ตรงนี้ก็ ทั้งข้างบนข้างล่างนี้ก็เราจะให้เพียงแค่ จุดละ10 เต็นท์พอครับ เพราะว่าห้องน้ำมันมีแค่จำกัด <laughs> ก็เลยรับได้แค่นี้จริงๆ อันนี้ก็จะเป็นทางชมสวนแล้วก็จะมี มินิคอนเสิร์ตเล็กๆครับ นั่งบนพื้นที่อัศจรรย์ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นอัศจรรย์นั่งดู คอนเสิร์ตกลาง ม่านหมอกครับ เป็นยังไงพยาบาล เห็นบ่อันพยาบาลนี่ อันเจ้าคิดว่าเคยเห็นแบบ เมฆแล่นตำหน้ารวยๆจังซี่บ่
ว้ายก็บ่เห็นแล้วเนาะ
ฮะ
บ่เด้อ
บ่ โอ้ อันถามความตื่นเต้นเนี่ยมันตื่นเต้นแน่จักหน่อยแน่บ่นี่ ฮะ
ฮะ
หรือซื่อๆอยู่
ก็บ่ได้ซื่อๆปานใด
เออ
มันตื่นเต้นนำแนวนี่ล่ะ
โอ้ ตื่นเต้นนำแนวนี่ว่าซั่นว่า ก็ เห็น เม็ดกาแฟที่ตัวเองกิน ผ่านซองกาแฟแล้วเนี่ยก็เลยแบบว่าโอ้นี่บ่เม็ดกาแฟ ตื่นขึ้นมายามเช้าเพิ่นก็โอ้คักเนาะเม็ดกาแฟเพิ่นนะ เออ เอออันนี้ปลูกซ่าเลือดมังกรนี่ เออ เพาะชาเลือดมังกรครับชาเลือดที่แดงๆที่จะเอาไปกินน่ะนะ อันเนี้ยชาเลือดมังกร ก็เพาะเองปลูกเองทำเองหมด อันเนี้ยใช้เวลา ประติดประต่อ อยู่กับมันจากเขาหัวโล้นนี่
ขึ้นนี่เอิ้นเขาหัวโลนบ่ขึ้น
6 ปี ตะกี้มันเป็นเขาหัวโล้นนี่แหละผู้เฮ็ดนี่6 ปีอยู่กับไร่กับสวน
เออ
จนมันเก็บดอกออกผลได้รอคอยเวลา6 ปี นี่แหละตัวมันสิเก็บดอกออกผลได้ต้องโหดผักโหดน้ำนั่นเสียครับ บางครั้งคนจะไปคิดว่าโอ้ยทำง่าย บางครั้ง6 ปีกับการเริ่มต้นนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่คุณต้องใจรักจริงๆคุณถึงจะทำได้
นอนขึ้นก็ได้นอนบ่ขึ้นก็ได้ บ้านดินบ้านดิน
เนี่ยไปเบื้องบ้านเฮือนดินเห็นบ่
ไปล่ะ
นี่เฮือนดินนี่
โอ้
เนี่ยเอาดินแอมเห็นบ่นี่
โอ้
นี่จับเบื้องนี่เดะดินเนี่ยนี่ นี่เห็นบ่ เป็นไดคิดว่าสิไปเฮ็ดได้บ่เฮือนดินนี่ ฮะ สิพาเฮ็ดสิเฮ็ดบ่
เฮ็ด
เอาไปเบิ่งข้างนอกนี่เฮือนดินนี่ เคาะเบิ่ง นี่
มันก็บ่เป็นหยังกันเนาะ
นี่ อันนี้เขาบ่ต้องปั้นดินเฮ็ดโดยบ่ต้องปั้นดินเขาสานไม้สานเสร็จแล้วเอาเฟี้ยงมา โปะโปะโปะปั้นดินเขาก็เอาดินนี่มาโปะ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 เอาเฟี้ยงกับดินโปะกัน
มัน ดินเฮามันสิเหนียวคือดินเพิ่นบ่
คือกัน เออได้เมื่อสุกดิน เออไปเบิ่งปิงไปเบิ่งวิว
โอ้ยมันไผ่เลย
นี่
น่ะมันก็บัวอาย
นี่ อันนี้มาเบิ่งวิว
อายมัน เฮ็ดนี่ว่าคงบ่าเว้ย
อันเนี้ย นั่งโคโม่อยู่นี่เห็นป่ะ แนมไป นี่แหละ
น้ำมาแรงเนี่ย
พูนเพื่อนเฮาอยู่พูน อันนี้กับวิว
ตัวนี้แล้วมันวิวดีกว่าตัวคนนั่งว่า เนาะเนาะ
พี่นี่คนละอารมณ์เด้พี่เห็นว่าอันเม็ดกาแฟมานั่งจิบเจ็บยับกินเบิ้งบัดนี้ จากนี้ครับเราก็จะให้พ่อใหญ่หวันครับกินเม็ดกาแฟ
โอ้ย
สดๆได้เลย
มันยำบ่ได้ดอก
นี่แหละเอามาเบิ้งยำเบิ้งเอานี่เอาหยิบนี่เอานั่ง
มันสิยำได้บ่เท่านั้นเลย
นั่งลงหยิบ ปั๊บปั๊บนี่ไม่มีแขวครับ หวาน แกไม่มีฟัน เอายำได้บ่เอาบ่มีแขว
ตัวนี้ฟันหวานเนาะ
ฮะ
มันหวานเนาะครับนี่เนาะ
เป็นไงกินหมดเลย ลิเลียลิเลียลืดเลือด เป็นยังไง
อืม
ฮะ
มีน้อยเนาะ
โอ้เอาในออกมาได้แล้วต้นเนี่ย <laughs> ไปว่ากินได้สนะ
อืมอืม
คักว่า
อืม
เสียไหมไม่ปลูกวะเนี่ย
สิเป็นบ่
ฮะ เป็นเมดแล้วนี่
เอาซ้ำบ่อ่อนใช้ถุงดำบ่เนาะ
โอ้อยากได้ไปปลูกอีกเมื่อต้องดอกเดี๋ยวเสียเอาต้นไปเลย
ต้น
คักวะ นี่นะครับสิ่งที่สรรสร้างที่บอกว่าพาแกมากอดรักกอดตัวเองก็ได้เห็นแกได้กอดตัวเองได้ความรู้เราก็ รู้สึกว่าการเดินทางมาแต่ละครั้งเนี่ยอย่าปล่อยเวลาให้มันผ่านเลยครับ
สิมันอยู่ขึ้นมาพุ่นน่ะเนาะ
เวลาที่ผ่านเลย มันจะทำให้เราเนี่ย ไม่มีความทรงจำที่ดีในวันที่เราต้องการความทรงจำที่ดีครับออกไปกอดตัวเองเด้อ
โอ้ยมันแบบไม่ครบเครื่องเว้ย
พุ่นหมอก
โอ้ยคนผู้นี้ลงแล้วลงไปพุ่นก็คิดจะมาเนาะผมเนาะ สูง สูงเบิกเนาะ
เว้นไหนอยู่เทิงสันดาวดึงเนี่ย ฮะ
จะว่าเสวยดีแล้วเว้ย
เมียเจ้าไม่เท่าข่อยนี่สิได้มีวาสนาได้มาบ่เนี่ย
เกือบ เกือบ
<laughs>
ไปรับตายที่นั่น
ไป ยัง
ตัวจริง
ไป